นายสมานบุญพาชาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรนากุง โดยบอกว่ามีขบวนการนำชื่อนามสกุลหรือสำเนาบัตรประชาชนของเขาไปเปิดลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์และโทรไปหาประชาชนในเขตจังหวัดอุทัยธานีอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.เรียกรับเงินกว่า 150,000 บาท ก่อนหน้านี้นายสมานได้รับหมายเรียกจากตำรวจภูธรลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงแต่เขาอ้างว่าไม่ได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาและเข้าร้องเรียนต่อยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกับบริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับทราบว่าหมายเลขที่ผู้ก่อเหตุใช้เรียกรับเงินกับผู้เสียหายซึ่งจดทะเบียนในชื่อของนายสมานปัจจุบันยังเปิดใช้งานอยู่ ทางทนายความที่ปรึกษายุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์แนะนำให้นายสมานแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าวันนี้เขามาอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรนากุงขณะที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผู้ก่อเหตุใช้ไปข่มขู่เรียกรับเงินจากชาวบ้านนั้นอยู่ที่อื่นครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้ตำรวจภูธรลานสักจังหวัดอุทัยธานีนั้นตรวจสอบพิกัดพื้นที่หรือจุดที่มีการใช้โทรศัพท์แล้วก็สามารถติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ครับ